อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ68
68เนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมา3 ปี
อ๋อแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
รถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ มันแตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลักแสนใช่ไหมครับ
580,000
580,000โอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
ตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ คุณแม่ก่อนที่จะตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง แล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
แต่มากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัด
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย